สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยว record วันนิดนึงนะครับ record วันนิดนึง วันที่เจ็ดเดือนเก้าวันอังคารครับปีหกสี่ สามโมงยี่สิบเอ็ดนาทีสี่วินาทีครับผม ตรงนี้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 นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามากันนิดนึงนะครับเวลาที่เราไลฟ์สดตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับทีมงานของเราหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านก็เรียกว่า ตัดรากตัดรากนะครับนี่ ตัดรากกันเต็มที่เลยนะครับแบบโอ้ยถล่มทลาย ถล่มทลายนะครับวันนี้ ปลูกให้ยับปลูกให้ยับ นะครับปลูกให้ยับนะครับวันนี้ ให้ปลูกให้งาม <laughs> เดี๋ยวเราจะปลูกให้งามนะครับปลูกให้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะเราบอกว่าวันนี้นี่เรียกว่า ปลูกกันเต็มที่นะครับปลูกกันเต็มที่ปลูกกันแบบสุดๆเลยนะครับสุดๆเลยนะเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามากันนิดนึงนะครับ สามโมงยี่สิบแล้วช่วงนี้ใครว่างๆงานก็นั่งดูไลฟ์ไปนะครับผมเชื่ออย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอรอดูกันนะครับนี่ตัดรากเต็มเลยนะครับ นี่เรียกว่าอันนี้ตัดรากยังครับตัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอรอเพื่อจะ นำไป ปลูก นำไปปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะพา ให้ดูตรงนี้ก่อนนะกับบรรยากาศตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะ ดูป้าตุ้ยตัดรากก่อนนี่นี่นี่ สวยงามชบชบชบอ่ะให้ดูการตัดราก เน่เน่เน่นะครับ เรียบร้อยนะครับเตรียมนำปลูกได้นะครับ ฝากไลค์แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ อ่า สับตะไคร้ด้วยนะครับเอาใช่ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝากไลค์ฝากแชร์แต่ถ้าไลฟ์นี้ไปอยู่ใน YouTube Channel เมื่อไหร่แล้วคุณได้เห็นผมพูดตรงนี้ผมฝาก กดกระดิ่งไปด้วยนะ <laughs> อ่าคุณธัญญาสวัสดีครับคุณธัญญาหรือธัญญาครับสวัสดีครับผม นี่นะรอรอตัด เคาะหน่อยเคาะเคาะนะฮะเคาะ เนี่ยเห็นไหมเป็นต้นถอนน้ำรากก็ยาวโอ้โหอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดนะครับ ตัดตั้งแต่ก่อนปลูกแล้วเนี่ยดูนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นนะ แล้วก็ปลูกแล้วก็ไปปลูก นะ นี่ดูดู นี่นี่ดูที ฮะ ปลูกอยู่ข้างในปะจิแล้วโอ้ยชี้ละอ่ะไปดู ผมพาทุกท่านไปดู ปลูกทุเรียนนะครับนี่ก็ชุดน้ำยานะ เดี๋ยวแง้มแง้มแง้มเดี๋ยวแง้มแง้ม นู่นนู่นนู่นเต็มเลยนะครับ เต็มเลยนะ อ่าตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูมุมกว้างนะครับตรงนี้เราอยู่ที่สาขาสองนะครับตอนนี้เรียกว่าประกอบกำลังพลกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราประกอบ กำลังพลกันอยู่เพื่อจะปลูก ทุเรียน วันนี้ปลูก สองหมื่น ต้น ปลูกทุเรียน สองหมื่น ต้น วันนี้เราจะปลูกทุเรียน สองหมื่น ต้น สองหมื่น ต้น นะครับ นี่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 ทำงานกันเต็มที่นะครับ แม่มีการเขินกล้องกันนิดหน่อยนะมีการยิ้มเล็กๆมุมปาก <laughs> อ่าดูปลูกต้นกันนะครับ นะดูดู นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับนี่เรียกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสองนะครับวันนี้เรามาปลูกต้นที่สาขาสองกันนะ ทั้งสาขาใหญ่และสาขาสำนักงานใหญ่และสาขาสองก็ ปลูกต้นทุเรียนกันถล่มทลายนะครับวันนี้สาขาสองนี่ปลูกกันแบบเรียกว่า สอง สองหมื่นต้น อ่าคุณโก้สวัสดีครับผม รอนะ นี่เราปลูกได้กี่หมื่นแล้วเนี่ย เท่าไหร่ละ ไม่รู้นะ <laughs> ได้หมื่นยัง ยังไม่ถึงหมื่นนะโอ้ยนี่นี่สงสัยวันนี้ต้องเอาสปอตไลท์มา สปอตไลท์มา แปลงนี้ไม่ได้เดินไฟไว้ด้วยนะคืนนี้ได้เอาไอ้ไฟสปอตไลท์ส่องแน่ๆนะครับปลูกกันแบบ เต็ม เต็มที่นี่นี่นี่ ดูนะครับดูปลูกกันนี่สวยๆ นี่ นี่ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะ แชร์กันไปครับปลูกทุเรียนสวยๆตรงนี้เป็นหมอนทองนะครับก็ ให้ดูบรรยากาศเนี่ย นี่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  ดูทีมนี้บ้างนะครับดูทีมนี้บ้าง เป็นไงบ้าง สวัสดีนิดนึง
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับผม
เอ้ย อ่าแบบนี้ครับ ปลูกครับปลูกต้นสวยๆงั้นนะผมบอกได้เลยเนี่ย ต้นสวยจริงๆนะครับรุ่นนี้เรียกว่าโอ้โหดูดูดู ดูต้นดูต้น ดูดิ ดูต้นที่เราใช้ใช้ปลูกสิครับเห็นไหม ตองเลยเบอร์แบบดาวเลยต้นดาวเลยนะต้นดาวดาวงั้นนะครับ เรียกว่าหัวหัวเลยกันทีเดียวชุดนี้นี่ปลูกก่อนหน้านี้ไป ใบเริ่มอ๋อแต่ใบอ่อนเลยใบเริ่มแก่บ้างแล้วนะครับปลูกรุ่นแรก แล้วก็มารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ นี่เห็นไหมเห็นดูเห็นไหมโอ้โหสูงๆอย่างนี้เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ต่อดาวกันนะครับรุ่นนี้ต่อดาวทั้งนั้นนะครับ นะพามา ดูเขาปลูกกันนะครับตอนนี้กี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบหกคนปลูกนะครับเดี๋ยวจะมาตอนเย็นเดี๋ยวมาอีกนะครับจากสาขาใหญ่ มาลุมปลูกกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่ตรงโน้นมีอีกนะนี่เรียกว่าทำที่ทำเนี่ยเห็นไหมกอกดินเต็มเลยนะครับเดี๋ยวปีนี้เรียกว่า ปลูกโชว์กันหลายรอบเลยแหละนะเพราะว่ามัน มันหลายแสนจ้าต้นต้นทุเรียนมันหลายแสนนะครับปีนี้ อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับลุงหมูหน่อยสิ อ๋อแม่ลุงหมูหน่อย อ่าเจาะหลุมเจาะหลุม อ่าดูตรงนี้ครับนี่ให้ดูบรรยากาศทั้งกว้างนะ เห็นไหมทางนี้เขาตั้งถุงสวยเห็นไหม <laughs> ให้ให้พามาดูงาน <laughs> มาดูงานตั้ง อ่าดูนะครับดูปลูกแล้ว นี่ อ่ะเดี๋ยวตบพี่หน่อยเข้าได้ไหมสักรูไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาลุงหมูหน่อย อ่ะลุกให้พี่หน่อย อ่าเดี๋ยวยกนี้ก่อนยกนี้ก่อนอ่าไว้ประมาณวันนี้ เดี๋ยวไปคุยกับลุงหมูแป๊บนึง โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวล้ม ลุงหมูสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ลุงหมูมาคุยกับเพื่อนสมาชิกเราหน่อย
ได้เลยครับได้เลย
อ่ะลุงหมูพูดดังๆหน่อย
ครับผมว่าไงครับ
อ่ะสวัสดีนิดนึง
อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมลุงหมูครับอ่าวันนี้เป็นวันที่เราจะมาปลูกต้นกัน วันนี้ต้นสองหมื่นกว่าต้นเริ่มปลูกกันตั้งแต่เช้าแล้วครับ แทงหลุมด้วยปลูกด้วยนี่ครับต้นปลูกครับเห็นไหมครับ นี่ ต้นแค่นี้ฮะสามารถทำเป็นต้นละหมื่นได้
อ่า
ขายหนึ่งหมื่นบาทได้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงถึงเลี้ยงค่าสามปี
อ่า
เราจะดูแลปีที่สามเราได้หนึ่งหมื่นบาทต้นแค่นี้
เออ เรียกว่าอ่ะพูดถึงการตัดรากเลยตัดแต่เกิดแหละ
นี่ไงครับนี่ตาเกิดตัดมาแล้วใช่ไหมเนี่ยรากตัดแล้ว
ตัดแต่เกิดแล้ว
เนี่ย ตัดทุกต้นเลยฮะเนี่ย
ตัดทุกต้น
เวลารากมันยาวมาอย่างนี้
อ่า
แล้วเราตัดแล้วตัดแล้วรากมันยาวแล้วมันจะขด รากมันขด
น่าเห็นไหม
เห็นไหมเราตัดหมดใช่ไหมเนี่ยแค่ปลูกก็เราก็ตัดแล้ว
อ่า
พอเปลี่ยนถุงเราก็ตัดอีก
อ่า
อ่าต้องกลัวครับไม้ที่นี่
ตัดเลี่ยมแล้วนะ
ตัดฮะ
เดี๋ยวตัดเลี่ยมตลอด
ไม่ใช่ตัดรากฝอยนะครับตัดเพราะรากแก้วนะครับ บางคนไปลื้อออกมาตัดหมดเลยงั้นเรียบร้อยปลูกใหม่ได้เลยครับ
ปลูกไปได้เลยนะ
นะนะปลูกใหม่ได้เลย
อ่าคุณก้าวจิรายุบอกว่าโสดอ่าสู้ๆนะครับทุกคน
ครับ
อ่า
<laughs> วันนี้ฝนตกดีเป็นใจดีกันนะปลูกปลูกดีครับปลูกต้นกล้าดีมากอืมแดดไม่ร้อน
ปลูกดีอยู่ แต่ไม่ร้อนแต่ไม่ร้อน
อืม
เป็นใจวันนี้สองหมื่นกว่าต้น
อ่าสองหมื่นต้นนะฮะเล็กๆน้อยมันคงไม่เกินสี่ทุ่มคงเสร็จ
ก็ไม่เกินสี่ทุ่มนะ
<laughs>
แต่ตั้งแต่เท่าไหร่เจ็ดโมง
ตั้งกาเจ็ดเออประมาณเจ็ดโมงเช้าแหละ
เจ็ดโมงเช้าอ่ะเดี๋ยวจะเลิกสี่ทุ่มวันนี้
อ่า อ่าแล้วสี่ทุ่ม
เลิกสี่ทุ่มนะครับ สงสัยผมต้องไปไปเอาไฟมาให้ด้วย เดี๋ยวจะได้ต่อสายแล้วก็ยิงไฟสปอตไลท์ออกมา
เพราะมันต้องปลูกทันเวลาครับเพราะยิ่งปลูกเร็ว ถ้าสมมติเราวันนี้
มองกล้องมองมองกล้องหน่อยครับมองกล้องเลย
อ่าวันนี้ถ้าเราปลูกไม่หมดเราปลูกพรุ่งนี้มันจะมีการเสียหายแยะ
อ่าเพราะเราทำเคลียร์ไว้ไปแล้ว
ถ้าเราได้มาเอาต้นถอนมาวันนี้แล้วปลูกวันนี้ให้หมดจบไปเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ตายแทบไม่มีเลย
โอ้แต่จริงๆต้องบอกว่าเพื่อนสมาชิกเอาไปกับเราก็ตายน้อยนะ
อ่า
บางคนเนี่ยเรียกว่าบอกว่ารอดทุกต้นที่เอาไปเนี่ยเพราะว่าเราเก็บความชื้นไปด้วย
อ่า ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้อ่ะได้อันนี้มันเรามาตัดแต่งนี่มันก็
เออ เออ
มันเราไม่ได้ไม่อยู่ในสุญญากาศนะฮะ
เออเพราะว่ามันโดนลมโดนอะไรเงี้ยนะ
โดนโดนโดนแดดโดนอะไร
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมพาดูต่อโอ้โหสวยๆงั้นดู
นะตอใหญ่ๆนั่นเลยนะ
อือหือดูดิ ดูดิโอ้โหสวยๆเป็นไง เรียกว่าสวยสวยตองตองนั่นนะครับ อ่ะลงหมูฝาก
ทุเรียนตอนมันทุเรียนเออ
ฝากจบนิดนึงฝากจบนิดนึง
ทุเรียนธรรมชาตินะครับครับสนใจนะครับเรา เราไม่ได้ขายทุกวันนะต้นถอนละ ทีละเดือนเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนหรือยี่สิบวันเนี่ยแล้วแต่จังหวะมันใช้ได้ก็ถอนมาก็ปลูกแล้วก็จำหน่ายได้
ตามออเดอร์เนาะ
แล้วแต่ออเดอร์เข้ามา
อยากได้ต้องซื้อจ่ายก่อนแหละ
ต้องจ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวพอมาแล้วเราส่งไปก็ไม่ใช่ว่าคุณสั่งวันนี้เราจะได้เลยไม่ได้ครับต้นถอนต้องคอยเวลาครับ
เออ ขอเวลา
ครับ
นะครับโอเค สมมติว่าสวัสดีครับผม
ครับถ้าสนใจนะครับโทรมาสามเบอร์นี้เลยเบอร์แรกก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้านะครับเบอร์ที่สองศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่ง เบอร์ที่สามศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าอย่าลืมนะครับเราอยู่จังหวัดจันทบุรีตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับอ่ามีคนถามนะ
อืม
ขอถามลุงหมูหน่อยค่ะปลูกทุเรียนเล็กใส่เข่งหนูอยากเปลี่ยนดินในเข่งทำไงดีคะ ก็ต้องใส่ให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
เออ มันไม่ได้ครับมันต้องมันต้องไล่มันต้องไล่ต้องกระถุงก่อนถ้าคุณซื้อต้นใหญ่ไปแล้วลงเข่งได้แต่คุณซื้อต้นเล็กคุณต้องลงถุงก่อนนะไปลงต้นใหญ่ไม่ต้นใหญ่ไปต้นเล็กไปลงเข่งไม่โตครับ
อ๋อ เออ ไม่โต
ครับไม่โต
ไม่โตโตยากผมบอกเลยเลย มันโตยากมันจะเป็นพุ่มไปอย่างเดียวนะครับ ผมบอกเลยนะทุเรียนเข่งมีเทคนิค คุณเห็นทุเรียนเข่งของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ที่เปิดจำหน่ายนะครับ ไม่ได้ทำเพราะ เหมือนทั่วๆไปนะ เราเป็นเจ้าแรกๆของประเทศนะครับที่ทำต้นทุเรียนเข่ง ใน segment ของไม้ล้อมกับไม้ถุงเบอร์ใหญ่ เป็นเจ้าแรกๆที่หันกล้าทำเพื่อจัดจำหน่าย เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือรองรับตลาดตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยมีกระบวนการคิดการผลิตต้นทุเรียนเข่งของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นตลาดราคาดีเราทำตลาดได้แล้ว มาทำแบบลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ แล้วจะขายเพื่อได้ราคาดีไม่ใช่นะครับ มันมีกระบวนการผลิตมีขั้นตอนคุณจะต้องเข้าใจว่าปลูกยังไงด้วยนะครับ อ่าผมบอกได้แค่นั้นแหละแต่เรื่องเทคนิคภายในขอเป็นอุบเป็นความลับแล้วกันนะ ขอเป็นความลับแล้วกันนะครับ คุณอาจจะเห็นแบบหลายคนอาจจะเห็นว่าทุเรียนเข่งเยอะมากเลยนะ แต่ แนวคิดการผลิต เริ่มแรกเจ้าแรกๆอย่างที่หันใกล้ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ทำนะครับมีแนวคิดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปลงเข่งนะ เพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้เดี๋ยว ผมจะต้องกลับไปสาขาใหญ่นะครับเพราะงานยังไม่จบ แล้วเดี๋ยวกลับมานี่ตอนสักห้าโมงกว่าๆเดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์อีกรอบนึง ไลฟ์อีกรอบนึงครับปลูกยังไม่เสร็จหรอกปลูกยังไม่จบหรอกนะครับ <laughs> นี่ดูลุงหมูปลูกนี่นะทำเองนะผมบอกได้เลยนะครับ มีทีมงานลุงหมูก็ทำตลอดนะครับแบบนี้ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ครับ มีงานที่สาขาใหญ่สวัสดีครับ